สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของรัฐสวัสดิการนะครับซึ่งรัฐบาลใหม่ก็คาดว่าจะได้ตั้งรัฐบาลเร็วๆนี้นะครับซึ่งก็เป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่า ตอนนี้นะครับพี่น้องประชาชนก็ลุ้นว่าจะมีรัฐสวัสดิการอะไรมานะครับโดยที่ข้อมูลนี้นะครับมาจากเพจของสวัสดิการทันข่าว ซึ่งก็ได้ข้อมูลมาจากพรรคก้าวไกลนะครับโดยที่เกี่ยวกับเรื่องของรัฐสวัสดิการ เด็กเล็กนะครับแล้วก็ ผู้สูงอายุผู้พิการ โดยที่ในปี 2570 นะครับคาดว่าจะปรับเบี้ยผู้สูงอายุให้ถึง 3,000 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็สำหรับในช่วงของ 1 ปีเนี่ยนะครับก็คาดว่าจะสามารถปรับขึ้นมาก่อนได้ 1,200 บาทนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ตามนี้นะครับ ชัวร์แน่แชร์ต่อได้ครับเขาบอกว่า ผู้สูงอายุไม่ต้องรอถึงปี 2570 1 ปีแรกนะครับที่เป็นรัฐบาลเนี่ยปรับเบี้ยให้ทันทีเขาบอกอย่างนั้นนะครับหนึ่งในแผนงานรัฐบาลพรรคก้าวไกลในปีแรก คือรัฐสวัสดิการทั่วหน้า เด็กผู้สูงอายุผู้พิการซึ่งถือเป็นครั้งแรกของสวัสดิการประชาชนคนไทยที่ได้รับแบบเท่าเทียมไม่ต้องดูฐานะไม่ต้องพิสูจน์ความจนขอให้เพียงเป็นคนไทยมีสัญชาติไทยอายุตามเกณฑ์ก็สามารถรับสวัสดิการได้ทุกช่วงวัยไปได้เลย ซึ่งแผน1ปีแรกนะครับทำทันที ที่พรรคก้าวไกลจะเข้ามาจัดสรรเงินงบประมาณปี 2567 ให้สวัสดิการทั่วหน้าของเด็กผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการซึ่งมีดังต่อไปนี้ ของขวัญเด็กแรกเกิดนะครับทุกคน 3,000 บาทก็คือค่าคลอดบุตรไม่จำนวนจำกัดครั้งนะครับ ปรับเงินเด็กเล็กขึ้นเป็น 1,200 บาทต่อเดือน เด็กที่มีอายุแรกเกิดถึง 6 ปี ซึ่งก็เรียกว่าเงินอุดหนุนบุตรนะครับ แรกเกิดถึง 6 ปีเต็มทุกคนนะครับเขาจะปรับให้ 1,200 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ปรับขึ้นเบี้ยผู้สูงอายุเป็น 1,200 บาทต่อเดือนตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปรับเท่ากันทุกคนนะครับแล้วก็ปรับขึ้นเบี้ยผู้พิการเป็น 1,200 บาทต่อเดือนที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการเรียบร้อยแล้ว โดยเบี้ยผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เบี้ยผู้พิการจะทยอยปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับในแต่ละปีจนถึง 3,000 บาทต่อเดือนภายในปี 2570 ซึ่งอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับที่พรรคก้าวไกลนะครับซึ่งก็คาดว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นะครับก็ลุ้นกันนะครับก็คาดว่าเร็วๆนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับทั้งนี้ก็ต้องมาลุ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งรัฐบาลได้ก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็สู่การบริหารแล้วก็มาลุ้นเกี่ยวกับเรื่องของรัฐสวัสดิการที่พรรคก้าวไกลนั้นได้แจ้งเอาไว้นั่นเองนะครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจข่าวสวัสดิการทันข่าวแล้วก็ข้อมูลจากพรรคก้าวไกลครับซึ่งในส่วนของ รายละเอียดเรื่องนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมทีนี้สำหรับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนจะได้รับเงินเพิ่มไหมหรือบัตรคนจนเนี่ยมีทิศทางจะไปอย่างไรต่อจะได้ยกเลิกไหมหรือว่าจะให้เพิ่มไปต่ออันนี้นะครับแอดมินก็ขอตอบตรงๆว่าคือตอนนี้ยังไม่สามารถจะตอบคำถามเรื่องนี้ได้เลยนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าทางรัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับเขาจะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างไรซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเนี่ยนะครับเป็นนโยบายนะครับของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับทีนี้ เพิ่งเปิดทำบัตรสวัสดิการใหม่ด้วยนะครับแอดมินก็เลยยังไม่ทราบว่าตกลงแล้วเนี่ยในรัฐบาลชุดใหม่นะครับถ้าเป็นพรรคขั้วใหม่นะครับก็คือเป็น รัฐบาลพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการอย่างไรก็ต้องมาติดตามข้อมูลเรื่องนี้กันต่อนะครับก็เป็นไปได้ทุกทิศทางนะครับแอดมินก็ขอตอบเป็นกลางๆว่ายังไม่สามารถตอบได้ก็รอสรุปในส่วนของ นโยบายนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งรัฐบาลใหม่ก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแอดมินจะรีบอัปเดตข่าวสารให้ทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารครับ